ครับสวัสดีครับ แล้วก็นายกรัฐมนตรีท่านผู้มีเกียรติครับ ขณะนี้พระท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางมาถึงแล้ว พี่น้องประชาชนให้การต้อนรับครับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยเสียงปรบมือดังๆครับ ท่านจะมา กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนมีความสุข นายกรัฐมนตรี ได้กราบขอพรจากองค์พระอินทร์ซึ่งเป็นเทวาลัยศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ ซึ่งท่านขณะนี้กำลัง
จากนั้นเดินย้อนกลับทางเดิมเดินย้อน
พี่น้องครับรักนายกไหมครับรักไหมครับ รักนายกไหม
พี่อยากไปกว้างๆเลยพี่หน่อยกว้างๆกว่านี้
ระวังหลังนะ
ถอยด้วยครับถอยคือถอย ถอย
นี่หน่อยที่มันมีฟัน ฟังของเลยบังกล้องหมด ไปไหม
คือพอแล้วคือรอตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางลัดไปอยู่ด้านหน้าตรงนี้ทางแคบ เข้าไปครับ ไม่เดินตรง เดินตรงไปทางนี้มันจะแคบ
ขอบคุณมากนะครับ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณวัดด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เสร็จอย่างนั้นนะฮะท่านก็จะขึ้นไปฟังคำบรรยาย นะครับ จากท่านอาจารย์นะครับที่เป็นผู้รู้
เนี่ยช่องเนี่ยดีมากเลย เห็นไหมรูปดีมากเลยภาพ
เปิดช่องเบียงซ้าย เบียงออกทางซ้ายนะครับซ้าย
นายกรัฐมนตรีมาถึงแล้วนะครับ
โอเคเลยครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วถึงเวลาให้เข้าไปนั่นแหละ
ใช้แค่ตั๋วใบเดียวนะที่สอง นโยบายท่านรัฐมนตรีท่านไหน
แล้วเบื่อพี่ตรงนี้
ขอบคุณครับ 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 ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ โอเคได้ครับ โอเคครับ เมื่อกี้แขนมันขึ้นไปบังนิดนึงเอง
โทษทีนะพี่ไปเลยครับไปเลยครับ โทษทีจ้ะ ร่วมเลยพี่
ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน โรงแรมใบหยกสกายรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่มีโอกาสได้ต้อนรับพณท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่ในวันนี้เกียรติเยี่ยมชมโรงแรมและฟังการบรรยายเรื่องระบบอัคคีภัย โรงแรมใบหยกสกายของเราเล็งเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดเรื่องหนึ่ง เพราะอาคารของ
สวัสดีครับ ผมโชควิชิตรัตนากรครับวันนี้ได้รับ มอบหมายให้มา brief ท่านในฐานะที่บริษัทเราเป็นผู้ออกแบบงานระบบ ป้องกันอัคคีภัยของอาคารนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปที่นะครับ เมื่อแจ้งเสร็จก็จะมีระบบต่อสู้และดับเพลิงนะครับ อันนี้จะรวมไปถึง fire water tank แล้วก็ fire pump นะครับ fire hose cabinet ก็คือสายดับเพลิงที่พนักงานดับเพลิงใช้สำหรับเข้ามาต่อสู้ไฟนะครับ ระบบ Automatic Sprinkler System ตัวนี้ก็คือถ้าทุกท่านเห็นเนี่ยก็บนหลังคาบน ceiling อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ Automatic
มากนะครับในอนาคตครับ
เดี๋ยวคงต้องอ้อมทางนี้ไป
ก็สวัสดีท่านนายกแล้วก็ ท่านพงศพัศนะครับทุกท่านนะครับก็ในส่วนนี้นะครับเป็นในหลักการทางวิศวกรรมนะครับในส่วนของการป้องกันอัคคีภัยของอาคารสูงนะครับแล้วก็อาคารขนาดพิเศษที่แล้วนะครับ ถ้าเราพูดถึงคำว่าอาคารสูงอาคารขนาดใหญ่พิเศษที่ ต่ำที่สุดระบบน้ำดับเพลิงก็เริ่มต้นตั้งแต่ต้องมีเครื่องสูบน้ำดับเพลิงนะครับเพราะในอาคารสูงจะมีวิธีการนำน้ำเข้ามาในอาคารได้เลยถ้าไม่มีปั๊มเสร็จแล้วก็จะส่งไปที่ 2 จุดนะครับเป็นหลักๆคือระบบตู้สายฉีดนะครับอุปกรณ์ตัวนี้เป็นระบบ manual นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจดับเพลิงก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้หรือเจ้าหน้าที่ของอาคารก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการดับเพลิงอีกส่วนหนึ่งก็คือระบบหัวกระจายน้ำดับเพลิงอัตโนมัติหรือว่าระบบสปริงเกอร์นะครับซึ่งเป็นระบบที่ทำงานโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งตามกฎหมายก็กำหนดอยู่แล้วนะครับว่าอาคารสูงต้องมีระบบสปริงเกอร์
แล้วก็เราก็จะมีอาสาสมัคร ป้องกันภัยด้วยนะครับโดยเฉพาะอัคคีภัยซึ่งก็จะเป็นอาสาสมัครซึ่งนอกจากทางตึกต่างๆจะมีรปภ.แล้วเราก็จะมีอาสาสมัครอยู่ภายในตึกที่จะรับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีนะครับใครป้องกันภัยจากภายในนะครับมีอุปกรณ์ดับเพลิงอะไรต่างๆมากมายซึ่งเป็นเรื่องที่กรุงเทพมหานครนี้จะต้องตรวจสอบ จะต้องดูแลนะครับตั้งแต่เริ่มก่อสร้างตึกจนถึงสร้างตึกเสร็จจะต้องแวะเวียนมาตรวจสอบนะครับทุกๆ6เดือนทุกๆ1ปีก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญ นะครับในการที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ตามตึกสูง ว่ากรุงเทพมหานครมีระบบในการที่จะป้องกันดูแลอย่างไร ซึ่งศูนย์เฝ้าระวังของเราเนี่ย ก็พยายามที่จะระบบการบริหารจัดการที่จะช่วยเหลือหรือรองรับเกี่ยวกับการอัคคีภัยต่างๆนั้นเราต้องทำใหม่หมดแล้วเรามีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ในตึกใหญ่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วเราก็ไม่ประมาทนะครับเราไม่มีวันที่จะคิดว่าจะไม่มีเพลิงไหม้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครแต่เราจะคิดอยู่เสมอว่าเราจะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดขึ้นและเมื่อเกิดขึ้นเราจะมีมาตรการรองรับอย่างไรนั้นอุปกรณ์ดับเพลิงไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ดับไฟเฮลิคอปเตอร์ที่จะต้องไปรดน้ำหรือการอพยพผู้คนจากหลังคาตึกอะไรต่างๆนี้เป็นเรื่องที่เราต้องลงทุนแม้ว่าจะใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากนะครับกับอุปกรณ์สมัยใหม่ต่างๆรถกระเช้าที่ต้องสูงขึ้นไปหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องลงทุนเพื่อป้องกันไม่ให้พี่น้องประชาชนนั้นเกิดความ ตระหนกนะครับหรือเกิดความหวั่นใจว่าจะไปอยู่ในตึกสูงรอบๆกรุงเทพมหานครหรือใจกลางกรุงเทพมหานครแล้วถ้าเกิดเหตุอัคคีภัยแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ กรุงเทพมหานครจะเป็นจุดเชื่อมต่อกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีหน่วยงานเกี่ยวกับการดูแลอพยพผู้คนช่วยเหลือหลังจากเหตุเกิดรวมถึงการป้องกันเหตุเนี่ยเรามี6จังหวัดใกล้เคียงประสานงานกันเพื่อบูรณาการถ้าหากมีเหตุอัคคีภัยหรือเพลิงไหม้ที่ใดที่หนึ่งซึ่งเป็นตึกอยู่ในกรุงเทพมหานครใกล้จังหวัดไหนจังหวัดนั้นอาจจะมีอุปกรณ์ในการดับไฟที่เขามีอบจ.มีอบต.อะไรต่างๆซึ่งเขามีงบประมาณเป็นจำนวนมากแล้วก็มีรถดับเพลิงขนาดใหญ่อันนี้เราจะต้องมีแผนการโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเข้าสู่ที่เกิดเหตุได้ในเวลาอันรวดเร็วขึ้น